หนึ่ง สอง
โอ้
สาม ได้แล้วบ่
ได้อยู่เด้
โอ้ย เต้นดึกๆ อยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย หมานๆ นะวะ ปลาลูกบ่ เห็นอยู่บ่เบิ่ง ที่โต ได้อยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มีแต่ปลาตัวใหญ่ ใช่ๆ เบิ่ง เห็นอยู่บ่เนาะน่ะ ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน ปลาค่อพี่น้องเอ้ย ให้พอกินเนาะ
บ่ได้กิน
มานๆ อยู่
เดี๋ยว
ไปจ้ะ
จะได้หาบขายวันนี้แหละ
<laughs> ได้ดอกได้ขาย พอได้กำได้ขายดอก พอได้แต่กินนี่แหละเนาะ ไว้เอื้อยให้น้องกินพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วบ่แล้ว อ้าว
อ้าย
<laughs> สะเด้อันนี้
หน้าหัว
สะ โอ้ย มองไหนเริ่มกินมองนี่บ่
นี่นี่นี่
โอ้ย ย่านนะข่อยก็ได้ สะ ดมเลย โอ้ยเนาะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ มองตัวหน้าก็ระวังอีกได้ มันเป็นบ่อนเฮาโต่งปลานะ บ่อนคะน้าขาดนะ ระวังได้ อย่าดมได้
เป็นหลุมเนาะ
ปล่อยเด้อ
หน้าหัว
ระวังไง โอ้ย จัดบ่แล้วดอก มันก็มาอาบน้ำบ่แล้วดอก พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมาหลังจากไปทำบุญอยู่เฮือนอยู่ซานของทางแม่น้องเซอร์บ่าวจันเพิ่นเนาะ ก็ลงมาทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย มากับน้ำลวดน้ำท่วมอยู่เนาะ ตามคันไฮ่คันนาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ฟ้าฝนก็นำลงมาอีกเนาะ ตอนสีเช้าๆ ตอนช่วงที่แจ้งพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้น้ำท่วมน้ำลวดอีกแล้วเนาะ กำลังพากันมายามโต่งกับพ่อน้องเตอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเนาะ โต เข่าก็ออกเบิดเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่าหน้าเพิ่นหน้าโตเนาะ ออกเบิดแล้ว เข่าก็ อีกเดือนหน้าก็คือสิพบพ้อกันกะ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบัดแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เป็นยังไง
สบายดี
โดย
น้ำท่วม
น้ำท่วม มื้อเช้านี้ได้อยู่บ่ปลา เจ้าลงมายามอยู่
ได้เนาะ
พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย โดย
ได้กิน
อ๋อ น้ำท่วมก็สิไปได้อยู่บ่เท่านี้
ได้
คอยเตอร์เพิ่นลงมายามผู้เดียวมื้อเช้านี้เนาะ ทางมื้อเช้านี้กับแม่น้องเตอร์ก็ได้ไปตักบาตรทำบุญอยู่ทางเฮือนแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนะบัดนี้เนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขและเฮ็ดใหม่ได้บัดนี้ เพิ่นสิเข้าไปอยู่นอนเฮือนใหม่อีกแล้วมื้อแลงนี่เนาะ เฮือนเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดใหม่ก็เลยเอาพระขึ้นไป นิมนต์พระขึ้นไปสันข้าวเนาะ ฮะ ระวังล่มคุบลงนี่แล้ว พาป้าลุงตกน้ำได้นี่เนาะ <laughs> โอ้ยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ผู้ท่วมหมดเลยเขาทางน่ะ มื้อเช้านี้ช่องสิได้กูนี่แท้พอ เนาะ มัน บกแดดตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย โดย
มารอบนี้หลายกว่าเมื่อวานนี่
เนาะมาหลายกว่าเมื่อวานนี้ได้นี่นะ
เมื่อวานนี่ยังว่า
เมื่อวานนี่ค่อยบ่ได้เห็นนะเขาค่อยอยู่เฮือนพุ่นบ่เห็น อันนี้ค่อยลงมาแต่เฮือนกับน้ำกวางเงือผู้ พี่น้องเอ้ย คำบ่มีข่าวนี่มีแต่น้ำได้เนาะข่าวจั่วอยู่นี่เนาะ อันนี้มันเข่าขึ้นจูงนะบ่ได้บ่อยากเห็นพี่น้องเอ้ยผู้ ทางมือแรงก็สิให้พ่อน้องเตอร์เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไป ร่วมงาน แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ พ่อตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ลาโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วเนาะทาง แมงเตอร์กับพุ่นแหละยันมือทรงสการพุ่นแหละจังไป ซอยเพิ่นเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็ ยังหลายมืออยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปมันกับบ่ถึกมือเนาะเพราะว่ามันถึกเดือน 10กับออกไม้10ค่ำมันก็เลยส้นโคนพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาไปบ่ได้เนาะ ก็เปลี่ยนเป็นมื้อ วันเสาร์พี่น้องเอ้ยวันที่14เด้อเนาะ ส่งสการพ่อตา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเพิ่นเนาะ โดย เพิ่นก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว น้ำลายอีหลีนี่แต่ก็บ่ได้ขึ้นมาพี่ได้นี่ พยายามแย่งก่อนบ่เฮ้ย
แย่งเบิ่งแย่งกัน
ไปเบิ่งทางแย่งก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะลงเบิ่งโต่งลุงเราไปลงมาใส่พี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่ไปลงมาใส่กับทางพ่อไอเตอร์เพิ่น เอาลงมาใส่ก็เลยสิพากันมายามทั้งโต่งทั้งแย่งมื้อนี้เนาะ ข่อยสะออนแต่หน้าพ่อแขกไม่ตุ้ยได้อข่อย
เป็นได้นะ
เห็นเราไล่อยู่ได้เมื่อเช้านี่กะ
ว่าแล้วน้ำลง
มัน
หมดเดียวเนาะนะเรา
แม่น
มาไปขีดแถวนะ
น้ำลงหมองเดียวพี่น้องเอ้ยทางหน้า
อันนี้มันไปหลายหม่องพูดมันรวดเลย
ไม่ตุ้ยเนาะ บัดหน้าเฮาเดี๋ยวมันไหลไปเลยแตกกระจายไปเบิดเลยแบบนี้ มันก็เลยบ่ ลงทางเดียวแบบนี้สินะพี่น้องเอ้ยน้ำนะเนาะ นั่งแตกไปทั่วทีบนี่
ที่
ปลามันกลับไปจักสิไปทางใดทางยาแล้วนี่เนาะโอ้ จนสิท่วมข่าวว่านเฮาใช่เท่ามันนองตะลุไปจัง
น้องเลย
คอยเด้อย่าล่มเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องล่มเด้โอ้ยบางแน่ตนาเจ้านะบ้งตัวไงนึง
อืม ไม่ย่าน
เฮ้ย ชุดแต่น้ำนี่ได้บ้งก็เล่นพี่น้องเอ้ยบางแน่ โอ้บักไงนึงเขียวลืมอยู่ว้าย ย่านเด้ ไปซะ ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งทาง สอนทางต้อนเฮาก่อนว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันเนาะ ทาง
เขาปุ่นกันโอ้จนเก้บางช่วงเลย
มันออกแก อันน้องเคยเพิ่นมายามแล้วเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ทางผัวสาวนางเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้มาแต่บ้านแล้วเพราะว่าทางได้ยินทางแม่น้องเซอร์เพิ่นสิเฮ็ด สบายผ้าขาวเพิ่นก็เลยพากันมาก็แต่ ตอนแลงเมื่อวานนี่เนาะ เพิ่นลงมายามปลากะพอได้อยู่เมื่อเช้านี่กะ มายามเบิ่งอีกวันนี้สิได้หรือบ่มาลุ้นมาส้มนำกันพี่น้องเอ้ย ตขนาดย่างมานี่ก็หอบเลย
ไกลเดิมเนาะ
ไกลเติบอยู่เพิ่นย่างมาฮอดเนาะ ไกลเติบจากเขื่อนเฮาลงมาพี่น้องเอ้ยลงมาห้วยพี่เด้อเนาะ อ๋อตะโอ้ น้ำท่วมรุ่นนี่หลายกว่ารุ่นแต่เก่าได้เผย
หลาย
ฮะ
ก็ได้อยู่ ให้หน้าใหญ่นะบ้านมันขึ้น
แม่น
สูงเนาะเก้าเลย
ระวังเด้อบอลไหนมันเป็นรุมบอกไว้แน่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะท่วมข่าวแล้วเลยตัวนี้จนมาเห็นบ่เลย ท่วมบ่ลอยอยู่ แย่งน้ำหนีพอยเตอร์เพิ่นโตงมาไล่เลยเนาะ
ได้แล้ว
หน้าป้าจ้อยก็ไล่อยู่พี่น้องเอ้ยเห็นปลาแล้วก็ไล่อยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแย่งเฮ็ดทางลักปลาคัก ทางเฮาผัด มันบ่แม่น บ่อนต่ำเนาะมันเป็นเพียงกันไปเลยอันนั้นมันมีหม่องต่ำแล้วก็ หม่องสูงแน่มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาลงหม่องเดียว บัดหน้าเฮาผัดเจือกันไปเลยแบบนี้
มันความแห้งเนาะ
บ่ถือหรอกช้อนเจ้าน่ะ มันน้ำรวดไปแบบนี้เลย
แล้วเบิ่ง จะได้
เนาะอ๋อตะน้ำเป็น
ก็ มันเช้านี้ได้ไปซิวได้มุกนี่แหละ
ปลาซิวบ่
ไปซิว
ก็ได้ มุกด้วยอะไรกับบ่ยากพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดปลาแดกเอาเนาะเฮ็ดปลาแดกไว้จ้ำกับข้าวกับน้ำ อ๋อหน่อไม้ก็บ่ได้มีคนหาบ่อันนี้หญ้าอยู่ อ๋อ หลายก็แต่เก่าอีดีน้ำเนาะ ขึ้นมาจนฮอดพี่ พี่ป้าลุงเอ้ย น้ำแตกไปเถื่อที่มันสิมีอยู่บ่ นี่สิเป็นห้วยนี่เนาะทางนี้ เฮาเป็นทางนาเฮาเฮ็ดอันนี้ใส่ โอ้หอยหน่วยใหญ่แท้นี่มีแต่หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะงามไง บ่ได้เอาแล้วบ่พอหอย
บ่ได้เฮ็ดดินยิบแยงเฮ็ดดินอิหยังคือหมู่เฮ็ด
เนาะทำเฮ็ดคือหมู่จะว่าได้จักติ
คือหมู่จะได้อยู่จัก
เด้น่ะปลาซิวเต้นโคบอยู่
มันลงเนี่ยมันอาจสิอยู่เลยนี่ลงเนี่ย
มันกลับคืนบ่
มันกลับขึ้นได้
น่ะปลาซิวน้อย ได้อยู่ พอมุกบาทนึงเมื่อใส่อันนั้น ใส่กระปุกปลาแดก พี่น้องเอ้ยน้ำผู้ เนาะ เต็มอยู่ น้ำห้วย แต่ญาติแน่ น้ำไหลอยู่นู่นอยู่ น้ำก็บ่แห้งปานใดพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ นี่มันจะเป็นปากท่อ ปากอันแยงเฮาลง ใช่ได้บ่ กบไม่ใช่ตัวเดียว โอ้โอ้ระวังนะประตู เฮ้ยเบิ่ง โอ้ยได้ปลาซิวหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยน่ะ มีแต่ขี้เหงื่อเดี๋ยวเมื่อเลือกเบิ่งอยู่เพื่อน ใช่ เอาใช่
ถือแต่อันกระปูอยู่แยง
ปูก็เอา
ปู
จำอองมัน หาอยู่หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ฝนตกฟ้าลมลงมากะพอได้อยู่ได้กินเนาะ ตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮากะสิมีอยู่ประมาณนี้แหละ มัดได้แม่มา สิถือให้ โอ้ยได้กบพร้อม เต้นดองๆอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าคอยเตอร์เพิ่นมัดก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปยามเบิ่งโต้งต่อเนาะ ว่ามันสิมีหรือบ่ อยู่แยงเฮาก็ได้หน่อยหนึง ได้ปลาซิวกับกบตัวหนึ่ง ไปยามเบิ่งโต้งก่อน เด้อ ถิ่มลงไว้เด้อ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ใกล้สิค่ำเนาะ ตอนนี้ก็ 3 โมงแลงเลย ไม้หน่อมันพุ่นน่ะ รวมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย ตามธรรมชาติกะ ไม้กะซี่กะเด้อยู่พุ้น บักใหญ่ คนบ่ได้หาได้เฮ้ย หน่อไม้เนาะน่ะ ซี่อยู่ มีได้อยู่ บ่ได้หาเกาะไว้ ไปกินกะเกาะไว้ให้หมู่กิน ผู้กินได้ น่ะ เหี่ยวขึ้นเบิดเลย
แป้งแซ่บไว้หน่อไม้ บดยามเลย
หอมติ โอ้ น้ำมันเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ขึ้นเบิดเลย ปลายไม้พุ้น ปลายอยู่อย่างนั้นพุ้น กอไผ่สิก้นได้ผม ไปซะ เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอยู่บ่อนแยงพี่น้อง บ่อนโต้งเนาะ อันนี้เฮายามแยงแล้ว ไปหม่องโต้งบัดนี้ หกแท้ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ผู้ซี่ขยะอยู่เต็มกอแดงซื่อดื้ออยู่เนาะ ป้า ลายอีหลีกอนี่พ่อเอ้ย ผู้น่ะมีแต่อันนี้ใหญ่ผู้ เหี่ยวขึ้นเทิงผู้ แดงขยะอยู่ อยู่ในผู้พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อไม้ยอดใหญ่ ไปยามเบิ่งโต้งก่อน โอ้ เข้ากระท่วมไปอยู่ได้นี่พี่น่ะ แม่นบ่มีข้าวดิ โอ้ โต กระทั่งพี่น้องทางอันนั้นเนาะ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาสงสารเพิ่น ฝนตกเรื่อย น้ำท่วม ทางหลวงน้ำทาพุ้นเนาะ อยู่ทางเหนือพุ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสู้ๆเนาะ เอ้ น้ำเกาะ <laughs> น้ำเกาะนึกว่างูใต้แข้ง <laughs> ตกใจวัด <laughs> แต่ญาติพี่น้องเอ้ย ผมมานำกันก็ได้ อ๋อน้ำลายแท้บ่นี่ท่วมเบิดเข่านี่ข้างในยังคักบ่มีว่าเข่าหญ้านั่นน้ำท่วมพู้น เจิบมาฮอดโตงแล้วพี่น้องเอ้ย มาดุนน้ำกันว่าสิได้หรือบ่โอ้ว <laughs> ผมร่วมภาพโอ้ย
อ่า
ขอไม่ได้ไปแล้วนะขอย่านเด้
ย่านบ่
โยเนาะน่ะย่านตกน้ำได้นี่ โอ้ ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ทางพอไอเตอร์เพิ่นยามสิได้อยู่บ่ น้องเตอร์บ่ไต่ไปน้ำได้ย่าน เอาดึงขึ้นมา ไป น้ำมันไปสุทีบเนาะมันก็บ่มีแล้วป่ามันจะสิไปทางใดทางยา
ปกตินะเพิ่นต้องแก้ดักนี่
เจ้าคือบ่แก้จ้ะ
นี่คอยดึงเอารถ
ไป ไปหนึ่งสอง
โอ้
สามไปแล้วบ่
ได้อยู่เด้
โอ้ยเต้นดึกๆอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย มานๆแล้วว่ะปลาลูกบ่ เบิ่ง
โอ้ยข่อยว่าปลาดุกในกระป๋องนี่
<laughs> ตื่นกระป๋องเบิ่งยาวเบิ่งน้ำดาวก่อน มานอยู่บ่เถอะ
มาอยู่เขาได้กิน
เออเบิ่งฮะ อึ๊บ เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เนาะเราปลูกผักแค่นี้
หน้าเพิ่งได้ลงมายามจักกระโปงกระป๋อง น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ แต่ญาตินี่ดอกลงไปนี่ถ่วมหัวได้นี่
โอ้
เฮ้ย
มาฮะ
เฮ้ย กดอ่ะ จับเลย อึ๊บ จับไปจากนะถอกจะได้บ่นะ
โน เก็บเอาบ่ได้เลยปลาหลุดมือเลยเดี๋ยวนี้
จับมันเด้อ
เอาบ่โถก่อน
อ๋อตจักขี้เหนียวขี้เหนียวบาดนี่
หาเลือกเอา
เฮ้ยเฮ้ยมา อึ๊บ ปลาซิวเฮียเลย ไปไปเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเลยเดี๋ยวออกมาเบิ่งอยู่รุมพี่ย่านนะ ไปได้อยู่บ่บัดนี้ ถอยหลังไปครับ สารวันถอยหลัง <laughs> ตกลงนี่พะแห้งแล้ว โอ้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 ขาสั่นได้อยู่ พี่น้องเลย อึ๊บโอ้นะ นี่ จักขี้เหนียวขี้เหนียว อยู่น้ำกัน ไปเอาให้พ่อไอเตอร์เพิ่นนั่นตีปากถุงให้เบิ่งพี่น้องไว้เบิ่ง เห็นอยู่บ่เบิ่ง ที่เด้อ ได้อยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ปลาตัวใหญ่ใช่ใช่เบิ่งเห็นอยู่บ่เนาะน่ะ ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันปลาข้อพี่น้องเอ้ย ให้พอกินเนาะ
บ่ได้กิน
มานอยู่ไปจ้ะ
เดี๋ยว จะได้หาบขายวันนี้แหละ
<laughs> ได้ดอกได้ขายพอได้คำได้ขายดอก พอได้แต่กินนี่แหละเนาะไว้เอ้ยให้น้องกินพี่น้องเอ้ย มันสิลายดอกก็บ่ได้น้ำหมูหมูจนซาได้คำได้ขายตัวก็พอได้อยู่ได้กินก็เอาเนาะนี่กว่าบ่ได้นั่น ไปสาเดี๋ยวมื้อแรงจะมายามใหม่อีกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ป้าไว้ ตรงไว้นี่ก่อนเพราะว่าน้ำยังหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวช่วงแรงๆค่ำลงมาอีกจักหน่อยพุ่นแหละ
ตอนแรงพุ่นแหละ
ตอนนี้ก็ 3 โมงเลยเนาะพุ่นแหละ
ประมาณ4 โมง
4 โมง 5 โมงพุ่นแหละให้ทางพรเตอร์เพิ่นมายามใหม่ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อแรงยันตกลงมาห่ำลงมาอยู่เนาะ คนก็ได้
แล้วทำว่ามันก็ว่ายามได้บ่นี่ก็ได้บ่เนี่ย
น้ำลายโพดเนาะ
มันน้ำลาย
น้ำลายลายกับบดีพี่น้องเอ้ย มัน ไปทุกที่เด้ ไปกันนั่นไปขอปลาน้ำไม่ตุ้ยผู้ เราได้หลาย
ตู้งาม
<laughs> เช้านี้เรากะทางว่าบุญสารวันแก ใส่รถไถขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเรากะเนาะอยากขึ้นมา อันเพื่อนลูก นัดแกลงไปอีก เราให้นอนเราก็บ่นอนนะเราก็บ่แม่นบ่อนเราอยู่นอนเนาะ บ่นอนเราบอกอันนั้น เอาลงไป ตาเห็นหุ่งเนี่ยยังแต่แข้งเราอะ ทางแม่ตุ้ยกะ ให้ดอกแข้งกะคอยอันนั่นไปวะตาเอาเห็นหุ่งน่ะให้แน่ดีกว่าตาบ่เห็นหุ่งเนาะยังก็ต้องหิวตาเห็นหุ่งไว้ก่อนแหล้ว พี่ทางนี้พี่น้องเอ้ยท่วมคักแน่ดอกนี่ เห็นว่า เห็นแต่ไปเข่าไปหญ้าหญ้ากับเข่าก็ซ้ำกันนะนี่นะ หญ้าลายลิ เสียที่ไปซื้อให้นี่พี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้า หอยได้เฮาเตะไปเนาะน่ะหูลายเราหอย บ่ได้เก็บมือให้หญ้าแต่ว่าเราอยากได้ไปจากหอย หอยเชอรี่ ต้องให้นี่ไปเปิ้นเวิ้นนี่ดอกนี่ เพราะว่ามันเข่าต่ำได้ให้เนาะ
มันทำก็มันก็
มันเข่าบ่งาม
งามแน่ทั้งสุภาพ
เข่าถึกภาคพี่น้องเลยให้นี่มันก็เลยเสียเข่าเลยน้ำท่วมมาผุดเต็มเบิดให้
ก็คือมันก็ งามน่ะสิเนาะ
งามเนาะ คือเขียวอยู่แต่วิทย์น่ะเอาปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยปลอมบ่
เห็นมันคือปลอมนี่ข่อย
บอกไปเสีย โอ้ บรรยากาศตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮามีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีซ้ำนี่ก็กินซ้ำนี่เนาะ ก็ อันนั้นอยู่
มันใส่ขึ้นเป็นไอ้โจ้ยใส่เนาะ มันมีนะ
โอ้มันน้ำท่วมแล้วมันบ่มีดอกจีดอกว่าสิไปหาเห็ดเฟืองหนดเดียวไปเห็นป้าหาอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ยามนี่ก็บ่ค่อยได้อึดแน่อยู่ในกินปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันเป็นยามฤดูฝน ในยามแล้งนะมันสิอยาก หาแนวกินก็ค่อนข้างสิอยากยากๆแน่เนาะยามนี่ก็ หาอยู่หากินก็สบายพี่น้องเอ้ย ตามทงไร่ทงนาเฮ็ดต้อนเฮ็ดดีใส่แคมไร่แคมนาแคมคะนาแคมห้วยแคมห้องก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ เหยียบหอยได้นี่เฮาย่างไปนำคะนานี่ มีหอย น้ำมันมีข้าวตำมันก็ ปลาหน้าพอแค่แล้วว่าอีกวันพี่น้องเอ้ยว่าแล้วบ่แล้วอ้าว
ไอ้
ชาติเลยอันนี้
หน้าหัว
ชาติโอ้ยมองไหนเรากินมองนี่วะ
นี่
โอ้ ญาตินะข่อยก็ได้
ได้
ชาติ ร่มเลย โอ้ยเนาะระวังเด้อระวังเด้อมองตะหน้าก็ระวังอีกได้มันเป็นบ่อนเฮาตรงปลานะบ่อนคณะขาดนะระวังได้อย่าดมได้
เป็นดุมเนาะ
ปล่อยเด้อ
หน้าหัว
ระวังไง โอ้ยจัดบ่แล้วดอกนี่ก็มา ก็บ่อาบน้ำบ่แล้วดอก ค่อยค่อย มันเป็นคณะขาดได้ มื่นได้ค่ะ ค่อยเด้อ
โอ้
ญาตินะ
ได้เปียกเด้อ
เปียกเลยน้ำเต็มขนาดนี้ ค่อยได้เท่าเอ้ยลมเลย โอ้ยเดี๋ยวบอกแต่เพิ่น
เจ้าที่ร่ม ว่า มันฮะต้องร่ม
บ่แห้งกันเนาะ พาพี่พาน้องตกน้ำตกในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย บอกระวังระวังกันยังล่มจับบ่อยเตอกันได้ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็มาพาพี่พาน้องมาเลาะทงไห้ทงนายามปูยามปลาพี่น้องเอ้ยละยามกะพอได้อยู่มานอยู่เนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่ได้ค้ำได้ขายบ่ได้รวงได้ลายก็พอได้อยู่ได้กินตามครอบตามครัวเลยเนาะ ตอนนี้ก็มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ยชีวิตก็บ่ขออย่างมากมายขอแต่ให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะบ่เจ็บบ่ไข้บ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บกะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเงินค้ำบ่มีกะใครแน่บัดมัน เป็นโรคภัยเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นหันเป็นหนีมาเนี่ยมันบ่มีเงินมีค้ำกะทั้งยากอีกพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่หากินแบบธรรมชาติตามบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบซี่กะ พออยู่พอกินอยู่มีความสุขพี่น้องเอ้ย
ทางได้
เมืองนั้นบ่ ไปทางนั้นบ่ ไปซะพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมา ยามปูยามปลา ตามแย่งตามซ่อนตาม โต้งตามห้วยตามหูเนาะ ก็เป็นจังไดก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ กดติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยถ้าแม่น้องเตอร์บ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาลงแล้วพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิ้ลสุขุสุคนอ่ะพ้อกันอีกคลิปหน้ามีหยังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกับถ้าเบิ่งถ้าส้มกันอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งโฆษณาให้แม่น้องเตอร์เด้อเนาะ
สบายดี
โดยไปแล้วพี่น้องเอ้ย